หลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยที่เราไปโซโล่มาใช่ไหมแล้วแม่งแบบโคตร pain ผมก็เลย
ว่า ว่าเรือแบบเอาเรือใหม่
ไปชวนแพนด้ามาเล่นครับ
ไม่รู้ด้วย
ชวนแบบเพื่อนๆไปเล่น
เออนั่นดิ
วันนี้ก็มี สอง คลิปคลิปแรกจะเป็นดูโอแพนด้าแล้วเกมต่อมาก็จะมีน้องรันอารันมาเล่นด้วย
เออผมก็ว่าอยู่ว่า มีตัวตรงนั้น
แล้ว patch นี้เนี่ยจากที่ผมไปอ่าน patch note มาล่าสุดใช่ไหมเชี่ย support มันโคตรโกงเลยเว้ยคือ support มันเก่งขึ้นมาทั้งแบบ bhop heal ได้ชุบไว
แปดแปดแม็กกี้ร้อยยี่สิบ
reset ไวคือ patch นี้ถ้าจะเล่นอะบอกเลยว่าถ้าคุณจะเล่นนะ อย่าเชิงมากครับ ถ้ายิงเจ็บรีบเข้ารีบจบ เพราะไม่งั้นนะ ถ้าคุณปล่อยมันล้มอะแป๊บเดียวมันลุก คือชุบกันหนักขนาดไหน เดี๋ยวน่าจะได้เห็นใน gameplay ในคลิปนี้
แม็กกี้แปดแปด
ส่วน meta ปืนผมว่าก็น่าจะเดิมๆแหละ ก็คือสำหรับผมเล่น shotgun อันหนึ่งแล้วก็เล่น snipe อันหนึ่งหรือว่าปืนระยะไกลเนาะ เพราะว่าคือสาเหตุว่าเอ้ยทำไมถึงเล่น
มันโดนโถมมึงเนี่ย
shotgun ก่อนหน้านี้เนี่ยมันเป็นยุค เอส เอ็ม จี ใช่ไหมที่แบบ เอส เอ็ม จี มันเก่งยืนยิงระยะใกล้ คือสำหรับผมควรจะมีปืนใกล้ปืนหนึ่งปืนไกลปืนหนึ่งหรือว่าถ้าไม่ใช่คนที่เล่นสาย snipe เนี่ยก็จะเล่น เอ อาร์ ปืนหนึ่งแล้วก็ shotgun ปืนหนึ่งก็ได้ คือด้วยความที่ เอส เอ็ม จี มันพึ่งพาไม่ได้ shotgun ก็เลยมาเด่นขึ้นแทน เพราะว่าแม็กหนึ่งอะมันน่าจะเอาล้มชัวร์คนหนึ่งแน่ๆ ส่วน meta ตัวละครก็
ว้าว
ทุกคนชอบกันไหมอะไรยังไงก็เอา comment กันได้ครับ แต่สำหรับผมก็แปลกใหม่ดีถือว่าเกมมันรู้สึกแบบเอ้ยใหม่ดีว่ะ แต่ผมว่าถามว่าชอบไหมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ตกหนึ่ง
เพราะมันแบบคือสมมติว่ายิงล้มไปมัน
ล้มหนึ่งตัว
reset กันไวเกินอะตอนเนี้ยแล้วไอ้นิวคาสเซิลอะมันขี้โกงไปเปล่าแบบก่อนหน้านี้ลากชุบได้ก็ไม่พอตอนนี้ลากชุบไวขึ้นไปอีก
ตรงนั้นอีกหนึ่งตัว ไอ้ตัวหนึ่งข้างล่าง
แล้วชุบไวด้วยนะ
เกิด
แล้วพอชุบขึ้นมาเลือดเด้งเลือดเด้งไม่พอพอจะ
ล้มหนึ่ง
reset ไอ้ตีสมมติว่าถ้ายิงตีที่เป็นตี
หมดตี
support มันชุบ support ขึ้นมา
ที่
มันเซลทีเดียวเด้งขึ้นสองหลอด คือผมมองว่าไอ้ที่ support มันได้ buff มาทั้ง heal เล็กทีละสองข้อ
ถือไม้เลย
แล้วก็ไม่โดน slow เนี่ย มันควรจะ
ตายหนึ่ง
ให้แค่อย่างเดียวครับ ก็คือจะ heal เล็กได้สองข้อ หรือจะ heal ไปวิ่งไปได้ คือมันเอาของแบบขี้โกงอะมาให้ support สองอย่างเลยคือแบบมันต้องการให้ support แบบโดนหยิบอะคือถ้าไม่ได้เล่น คือถ้าไม่แบบเข้าร่วมแบบสาม sup หรือว่าเล่นสาย sup ก็คือแบบไม่ไหวอะมันมันค่อนข้างจะแบบโกงไปหน่อยในตอนนี้นะสำหรับผมนะ
ขวาสุด ไอ้ที่นี่ไม่มีปัญหา
เดี๋ยวอาจจะ nerf เรื่อง movement หรืออะไรผมไม่แน่ใจ แต่ผมว่ามันควร nerf ถ้าไม่ nerf ก็คือเกมทั้งเกมผมมองว่าแทบทุกตี้มีอย่างน้อยสอง sup นิวแคส Lifeline จีบีก็เก่ง ส่วนมิราจก็น่าจะค่อนข้างจะมีมเนาะ ส่วนโลบ้าก็รู้ของดีดีแต่ตอนนี้ที่แบบเป็น must pick แบบสมมติว่าจะไต่ rank แล้วแบบอยากได้เปรียบนะผมว่า Lifeline นิวแคสเก่งมากครับ
โอ้ย มีไง
ก็คิดกันยังไงกับ meta นี้ก็ comment กันได้ครับ โอเคไปดู gameplay highlight กันเลย
Spotted. Need to recharge my shields. Setting an evac tower. Just giving my shields a recharge.
น่ามีอันติ
อ่ากระแทกให้มันลงมาได้ปะ
Enemy shield. Broke their shields now. Enemy down.
อ่ามันเป็นได้
เอ้ย
ของ
ลงมาก
เอาใส่นี้อธิบอ่านโมเมนต์ยากจังวะ
ตรงนั้นสร้างบ้าน อยากสร้างบ้านยัง สร้างตรงไหนดี
<laughs>
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมขอแนะนำร้าน Termcodegame นะครับ บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์เปิดให้บริการมาแล้วมากกว่า สาม ปีตัวปลอดภัยการันตีจากช่อง NutsuruSama ร้าน Termcodegame เนี่ยรับเติม Apex Legends ด้วยนะครับ เติม coin เนี่ยลดสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย และนอกจาก Apex Legends เนี่ยก็รับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ในใต้คลิปเลยนะครับ อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
โอ้
ไปฮะเออเดี๋ยวเราจะต้องออกเพราะว่ามีสองตี
เพื่อนเขา
ได้อยู่ผมวิ่งหนีทันอยู่ยื้อได้ทั้งวัน Two team play slow low แบบใจ
อุ้ย ตีอื่นมาอีกตีอื่นมาอีก
ใช่
ข้างหลัง
มาเล่นชั้นสองกันอะ ผมกระสุนผม <laughs> ของหมด
มีไหม
นักไตจีจัง
ใกล้ๆเลยนะคะ
โอ้โอ energy energy แต่ไม่มีหรอกมั้งอ๋อไป
พี่มี อุ๊ยมันเข้ามา
อ๋อขอบคุณมาก โอ้ เรามีฮิวตั้งสองตัว <laughs> เฮ้ยบันได ไป ระวังมันได้ ถ้าชุบมาเลือดเด้งโอ้โห
โทษ โอ บี
โหดจริง ไปหาวิ่งยิง
ไปครับ รู้สึกหมอเวลาคิวแล้วมัน วิ่งเร็วขึ้นเหรอ
ใช่มันวิ่งเร็วขึ้นไม่โดน slow ตอนฮิว
โอ้ my god
แล้วก็ฮิวเล็กทีละสองสองช่องเซลล์เพิ่มทีละสองช่องก็แบบโอ้
หมอ
my god
อ้อย
ผมว่ามัน buff เกินไปอะ
ว่างั้น
มันควรจะมีอะไรสักอย่างอย่างอย่างเดียวก็พอแบบ ฮิวไม่หนืดไม่ก็ฮิวสองช่องเอาสักอันหนึ่งอะไรเงี้ยอันนี้แม่งให้สองอันเลย
วะ อ่ะ
เพื่อนเราโดนช่วยเพื่อนกัน มันน่าปล่อยมันเดินกันได้นะ <laughs> หลังคา
ปกป้องปกป้อง
ขวาล่าง คิดถึง sniper จัง
ผัดที่อื่น ว้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Lifeline นี่ก้าวร้าว คนเยอะจัง ป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะ จะลอยกระทงแล้ว
ขอเชิญน้องแก้วออกมาลำวง
Lifeline ไม่รู้เอาชื่อกูทำอะไรลงไปเนี่ย
<laughs>
<laughs> ปลาจุ่ม
ขอข้างบน
ทำไหนแล้วอะ
ข้างบนนี้ บ้านนั้นนี่ โอ้โห
เออ
โอ้
ขยับอีกนิดสิ
ขยับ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  โอ้โห
ว่าจะวูบโอเคดึงฮะ ว่าอะไรอ่ะ
อ่ะ
ขึ้นมาแล้ว
มันติดไล่ไล่แบบ
เฮ้ย
หน้าปั๊ม
รออยู่
ไป เออ
ผมเล่นโคตรเสี่ยง แต่เพื่อนมันชุบไปอ่ะมีแต่ตัวชุบอะก็เลยรู้สึกว่าเล่นเสี่ยงได้
แล้วว่าหมอมันโกงไป
ใช่ไหม
แล้วว่าเกมมัน มันพังโอ๊ะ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 ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ
โกงไปคนเดียวแน่นอน อ้า ผมไม่ชอบเอฟเฟกต์เวลาโดนยิงใหม่เลย ที่มันเป็นวิงวิงในจอ
<laughs>
แต่ลอยกระทงแล้วไง
เอ๊ะ มันเป็นนอนสิบสองน้ำตาลอง <laughs>
เราก็เลย มารวมกันตรงนี้ <laughs>
We find ourselves inside the next ring. How serendip shields are recharging.
โอ้โห
เอ้ยลงมันนะ
Getting shot at.
โอ้
Down to subject.
ล้ม ว้าว
Arc Star delivered.
ติดผิดที่
Adding another.
กด
Getting shot at. Firing.
กดแตกใครไม่รู้ ใครไม่รู้ไหน โอ้ยร้อนร้อนร้อน โอ้โดน มาก็ ทำไมโหดไป
ไม่มีเซลล์นี่หว่า โอ้ ไอ้พวกนี้จนก็จนยังจะมายืนมองกับเราอีก มองคนจนเหมือนกัน
Shields are recharging.
ก็อยากได้ของอย่าง
นอกเกมก็จนอ้าว
เออ
เศร้าเฉย
นางบูลลี่
บูลลี่ตัวเองไง
อ้าว ทิปมี NutsuruSama
ตัวไอ้ครับอย่างนี้นะแพนด้า
<laughs>
คนก็อย่าลืมให้อาหารแพนด้า
เออ
สมทบทุนค่าไผ่
ขนมนมนนเออ
เอ้ยวันนี้กินแกงจืดนี่หว่า
เซฟ
น้องรันได้ไปเบียวอะไรสมุนของไหมยังนะ
ครอบครัวคนจีน จากแกงจืด และของที่ไม่อร่อย
แกงจืดอร่อยใส่ขนอลงไปก็อร่อยแล้ว
Incoming replicator. What a marvel of science.
<laughs> น้ำว่าไม่น่าใช่ ขนมมันเค็มไม่ใช่เหรอ
แล้วก็ใส่น้ำไปเยอะที่ เจือจางอะเจือจาง
โซเดียม
โหเดียมอร่อย
เอามาสุด
เอ็ม เอส จี Oh my god so good อะ
โซเดียมโซกูด เราโดนสองทิศทาง
เอ้ยไม่อยากอยู่ในบ้าน
โดน
ไม่ดีเท่าไหร่
<chuckles>
ได้จบได้เอ๊ะตรงนี้ก็ได้
อ้า
save here no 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 nice
โอ้ยนาย <chuckles>
เดี๋ยวนะมันชุบไวด้วยเหรอ
ใช่ <laughs>
What
ขี้โกง
ตรงจะจัด ผมเล่นแบบ ลืมสมองไว้ในบ้านอะไรเงี้ย แต่ผมก็รอดมาได้
Taking fire.
เราจะไม่ตาย
โอ้ยโอ้ทำสแกโอ้ได้ดึงหน่อย
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านประตูอยู่ไหนประตู
อ้าวไม่ได้
อ้าว เฮ้ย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 
เดินไวจังอะ
นั่นน่ะสิ ก็ไม่มีของเติมแล้วนี่หว่าแบบลันลาลันลาได้ไหม
มาแล้ว มันโดนแซนด์วิชแซนด์วิชไส้นาซุรุกับแพนด้า
อ๋อ
ตุ้มออกมาเป็นผงชูรส
โซเดียมร้อยเปอร์เซ็นต์
เค็มจัดจัด
อร่อยจริง
Another variable.
อยู่หลังคาอะไรเนี่ย
Getting shot at.
เอ้ยไม่เอาออกจากบ้าน
<laughs> ดึงหน่อย
<laughs>
รู้สึกลมทิ้งลมขว้างเกินไปวะ
Beware, I've added a variable.
โอ้
Recharging shield.
โอ้ฮิว ฮิวอะไรขนาดนั้นนะ เราออกบ้านไม่ได้
คือเขาไม่โฟกัสอะไรเราขนาดนั้นนะ
นั่นน่ะสิทำไมเขาไม่ยิงกันเองอะ
เออ
หรือว่าเราเราอาจจะอยู่เงียบๆในบ้าน
ไอพวกนี้กินแต่ไส้ ต้องคัดผักออกจากอาหารแน่ๆเลย
พวกขายสารอาหาร
เออไปนั่งกินผักเปล่า
ผีกองก้อยเอ้ยของ
พี่กองก้อย
โอ้
Just giving my shields a
โห เอาด้วย
<laughs> ไม่กล้าจริงดีหว่า
<laughs>
Practice subject.
นี่
น่าช่วยด้วย
กลับเข้าบ้านแหละน่ากลัวมากข้างนอก
Kill signaled the
มาฮิวได้ฮิวได้
squad. The ring isn't very far. forty-five seconds remain before closure.
เอาชุบทองให้
โอ้โห Hero never die
Shields are recharging. Beware, I've added a variable.
เออ เอาเซลลไปผมจะถือแบต เอาชุบทองไปด้วย
Knockdown shield here.
อุ้ย
Level four.
พี่โอเค
อ้าววงบ้านเรานี่ ว่าชิวจัดไม่น่าละคนมา
Variable added.
บ้านเราอยู่ในวงปะ
คนอยากได้
อยู่โอ้ชิวจัด
พี่
ดูสิมีคนมาจากหลังเราไหม มีถ้ำ มีไหนอะ มีไหนอีก
โอ้
Firing up subjects.
แหลก อ่ะ
แหลกเอา คิดถึง Sentinel เลยอะยิง
ในถ้ำ
ยิงเนมซิสไปโดน ในถ้ำมันต้องออกเนี่ย โฟกัสถ้ำแล้วกัน
เราเล็งเล็งถ้ำ
เออเล็งถ้ำไว้
เนี่ย มันชุบอยู่
ล้มอยู่นี่
Weighed and found one.
อ้าว
โอ้โห
Killed one myself.
อ่ะ
เดี๋ยวมันก็ต้องเดินชิว
เดี๋ยวก็ต้องออกปะ
ใช่
Throwing our
<laughs> บูลลี่บูลลี่
โอ้โหลาก่อยเลย Lifeline หมด
Let's go to this
บนหลังคาบ้านหลังนี้ดี กว่า
Whole squad wiped. One less fair deploying.
ระวังซ้ายนะ
Enemy spotted.
โอเคห้องมันตึงดีจังอะ
Recharging shields.
มีอะไรให้เปลี่ยนไหม
อะจอจอจอ
ว้าว nice เฮ้ย
Only two other squads remain.
I've got some hits on me. Tower out.
Ring is in. One more minute.
วงอยู่ไหนอะ แล้วทำไมเพื่อนถึงวางอีแวก
นั่นน่ะสิตรงนั้น
วันนั้นมีคนปะ ไม่น่ามีสามตีท้าย แล้วผมกินงำงำพื้นที่ ผมมาหม่ำพื้นที่
ไปเร็ว
Placing
อาจอ
อ่าอีกตี้อยู่อยู่ในรถ อีกตี้อยู่ตรงสามเหลี่ยม
Squads have been there. Grenade. Getting shot.
เจ็บแล้วผ่าเจ็บแล้ว
Charging shields.
Recharging my shields.
อุ้ยอุ้ย
Administering medical aid.
โอ้
Hey, you follow them now, alright?
Getting shot. Reloading.
อันติ
อืม ข้างหน้าติดไปทางหน้าหน้ากว่านี้นะ
อ้าว
อืม
Shields are recharging.
ล้มนะ Lifeline ล้มนะ
เข้า
Getting shot.
ผมเนี่ยจะล้มนะ
Shields are recharging.
แพนด้ามีแบตไหมนะ
แปดมี
เอาแบตหน่อยฮะ
Reloading.
Here, take dog. He'll fix you up.
โอ้
เฮ้ยมันซิปหลักกันเหรอ
เขาต้องเป็นนี่ โอ
หลังหิน
้ มีคนขึ้นมามีคนขึ้นมา
เออซ้ายขึ้นไปแล้วนี่หว่า
Taking damage.
ดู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 
เออดึงหน่อยฮะแพนด้าดึงก่อน
โอ้
หันไว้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 เฮ้ยอ้าวชุบห้องไหน
โอ้
แพนด้าชุบต่อ
เออหนูอ่ะน้อง
เดี๋ยวใครเนี่ย
ไม่ใครอ่ะ ใคร ใคร
ให้ผมไปโล่ใช่ผมไปโล่ต่อต่อต่อ
ต่อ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  อย่าอย่า
แพนด้าจำไว้นะว่าอย่าเอาชุบให้ใคร <laughs> อย่าไปให้มัน
วันนี้ว่าไล่ไล่มันจะชุบให้เหรอ เออเออ
We have our Apex champions.
พี่รันอยากเล่นด้วย
ฮะไม่เลย
มาได้
อ้าวเฮียเฮ้ยห้อง
มาได้
ใช่เหรอแพนด้าแพนด้ากดเก็บไม่ทันเหรอแต่ตอน drop ให้
เก็บไม่ทันเพื่อนเพื่อนแบบฉกเพื่อนฉก
เพื่อนเพื่อนมึง โอ้โห
อย่างรวดเร็ว
แล้วแล้วมาบ่นแหลกมืออย่างไว
<laughs> มือไวมากเงินมา
สวัสดีฮะ
ครับแพนด้า สวัสดีครับยัง
รอเรือชัดเจน
ครับฟรู
อ๋อหนูเหรอหนูพูด
อืม
ใช่เหรอไม่รู้สึก
เอ่อ
หรอไม่
ชนละมุนกันระเบิดตุ้มต่ำ
ไม่
ใช่ใช่ไม่ลืมทำ
เฮ้ยคนน่าหรอ
คือ
ว้าไอแพนด้า
ว่าเราเป็นจิปปี้นี่หว่า
หนูไม่ได้โฟกัสเกมเลยมาแต่นั่งเมาส์พี่ <laughs> ตัวเดียวเองเหรออุ้ย
สาม
วางโล่ให้
โอ้กี่ชั้นวะน่ะ
เอ้ยสวย
นอน
เหมือนแถวใกล้ๆมีอีกนะระวังนะ
หนูเป็น support ตัวจิ๋ว เอ๊ะนี่มันตรี support
แพทนี้ทั้งสามซับจริงๆก็สองซับพอแหละ
บ้าไปแล้ว
แต่มีคนบอกเล่นจีพีให้ดูหน่อย
เนื้อด้วยเหรอเนื้อก็โอ้โห นี่มันเกาะเกาะทอง อ๋อ มีคน
คนปะ ไม่บ่นได้ไหม
มี
น้องรันมีนี่นี่มีชิวปะ
มี มีละมีเหลืออันหนึ่งให้วางไหม
เออวางด้านบนให้หน่อย
อ้าว
พี่มันจะตุย
ลาก่อนหนูวางด้านล่าง
มีคนโดนบอมบาดสองลูก
เอ้ยของมันปะเนี่ย
ผมสอง
อืม
อยู่ข้างนอกนะก่อแตกแล้วก่อแตกอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกโอเคล้ม
ไปที่หก
หมดแล้วสวย
ล้มล้ม
อุ้ยที่อื่นเหรอมีที่อื่นไหมอีก
เป็นไปได้เป็นไปได้เอ้ยโดมอะไรเยอะแยะวะเนี่ย
มันมันมันดู โอ้โห
โอ้ยจิ้มจุ๊บหน่อยดึงหน่อยหาอะไรไม่เจอเลย กูจะไปสับเกาะ โอ้ยอีกทีอีกทีอีกที ได้อยู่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 
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวยสวย
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
สวยสวยสวย มันชุบมันชุบ
ไปไหนครับพี่
ไม่โคตรไวเลย
มันชุบ
วิ่งไวเกิน
ชุบไวมาก
ไม่
ว่าเป็นคนตรงกลาง ด้านบน
หนูยิงไม่สู้พาวเลอร์เลยอะเมื่อวานเล่น
เขาเลือกออโต้มา ไม่ใครก็คิดถึง
เออใช่ใช่ใช่ อ้าวล้มละ
อาตี
พี่คิดว่าตัวต่อไปที่เขาจะ rework คือตัวอะไร สิบคะแนน
อืม รีเวิร์กเหรอ
ออกเทนไหม
ออกเทนเหรอ
เออ เอานุก้าก่อน ยูแคทเลยหนึ่ง
อุ๊ยมองไม่เห็นเลย
Frag out. Reloading.
เห็นแต่โล่
โอ้ยโดนอีกยี่สิบแปด
อุ๊ยนี่นี่ข้างหน้า
อืมเนี่ย โอ้ยมันมีนี่ด้วย
โอ้ ย
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บหิวแบบ
Recharging shields. Reload, take a little walk this way.
ผมเล่นซ้ายฮะ
โอ้โหอันติ ไล่ได้เนื้อ
Enemy shield cracked.
แพนด้าปั๊ม
อ่าวางด้วยมาดิ <laughs>
ไปด้วย
เอ้ยล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ยูแคทเจ็บล่าสุดอะ
ล้มสอง
หนูเติม
I'm getting shot.
สวยฮะ
สวย มันได้โคตรโหด
มี
มา
ขึ้นจะออกไกล
โปร
พี่หนูชุบ
ไกลไกลไกล
เจกต์เหรอ
ทอง
ไกล
หนูชุบทองพี่
ลูกซองเหรอ <laughs> เอาแล้ว
เย้
เฮ้ยโว้ย่
พี
ขอฮิวโดรนหน่อยฮะ
Recharging shields.
อยู่ไหนฮะอ๋ออยู่นู่น
ลงไปด้านหลังวะ นู่น
โอ๊ยทำไมมันแหลกๆวะ
โอเค
ไมกี้ ไมกี้หนึ่ง
One down. Enemy shield.
หนึ่งสอง
วะ
There's another squad. Heads up.
วะ
Killed an enemy. Giving my shields a recharge.
ลงไปซ้ำไมกี้แบบ
น่ามองข้างบนมองตีนน
เจอแบตสามอัน
ไหนอันนี้คนละตี
ที่หนูไปนู่นแหละ
จื้อดิ
Reloading. Killed an enemy.
ขวาผม อันนี้
Hostile.
เข้าวงเข้าวงดีกว่าไม่ต้องแพนด้าดีกว่า
เกาะจะแตกเหรอฮะ
ได้ผมเดี๋ยวผมฉีกขวา
สวยสวยสวย
อุ้ยมันอันติมา
แอปไลน์ก็แตก อุ้ยข้างบนมีรูนะจ๊ะ
อยู่ในนั้นอันติอยู่ในนั้น
มีปลาบอมบาดไปละ
อะไรแล้วเนี่ย
อุ้ย โหดเวอร์
แอปไลน์จะตาย ตาย
อันไหน
สวย
บ้านบ้านนี้มี
โหดเกิน
ไหม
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 อืมแพนด้า
บ้านนี้มีไหมเดี๋ยวไปโน่นแล้วไปโน่นแล้ว
<laughs> มีไหม
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
Down one. Giving my shields a recharge.
โอ้ยอ่ะ เออเดี๋ยวเดี๋ยว
แอปไลน์อยู่ข้างผม
เดี๋ยวซ้ายซ้ายนี่
เกาะวัว
Enemy shield cracked.
เว้ย อ๋อพี่อัง
ข้างหลัง
เอลีข้าวสาร
พี่อัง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 โอเค
ตาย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 
เหลือตีท้ายแล้วตาราง
พี่ข้าวสาร
หาไม่เจอ
เข้าไปเลย
ไอ้นี่
ใคร
กำลังจะเดินขึ้นมาดันแม่งแวะรู้เฉยเลยอยู่ตัวเดียวตรงนี้ มันน่ากระโดดไปใส่ไม่ได้นะตรงนี้
โอ้ ไอ้สัส
ไปไหนนะ
นี่นี่
อันติไปโน่น
ตัวเลยผมก็ได้อุ้ยเคเบิล
โอเค อูล่า
โดดไปแล้ว
ว้าอุ้ย
<laughs> ชุบทองแพนด้าชุบทองชุบทอง
ไอ้เร็วว่ามันเจ็บวันนี้ <laughs> เขาไปไหนเขาอยู่ข้างบน
เขาอยู่ข้างบนเขาอยู่ข้างบน โอ้แรงจะแตกละ
เออเห็นชุบใหม่ยังดู ลงเลย
อ๋อเร็วมากเห็นอยู่
โคตรผักโคตรโคตรแบบ broken
มาครับแก๊งแมงสาบมาแล้ว
เป็นวิสเดล
กี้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 
แมงสาบร้องอย่างนั้นเหรอ <laughs>
ไม่ถามว่าไง
แมงสาบร้องด้วยเหรอแพนด้า
ไม่สาวไม่ร้อง
นั่นสิ
ไม่ร้องกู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  อุ้ยเอาแล้ว
ไหนอ่ะ มันชุบปะพี่ว่าไง
เออมันอยู่บนอยู่บนมันฮิวอยู่ <laughs> ไม่ต่อยหรอกนะ
เออ
เลือดเย็นมาก
เขาถอดของออกหมดแล้วแล้วพี่
NutsuruSamaเป็นสัตว์เลือดเย็น มีหมด
ไม่มีความปราณีใดๆ นี่ต้องรอกดเลขหนึ่งใช่ไหม
อืมให้กดแค่หัวตีพอ เขาเรียกว่าเก็บเกี่ยวความสุขไว้
ไร้ความปราณี